วันนี้เรามาเปิดเตาเผาถ่านกันนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เตาเผาถ่านแบบควันน้อยนะครับ เป็นเตาเผาถ่านชีวมวลของกรมนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะผลิตน้ำส้มควันไม้ก็ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ และที่สำคัญคือได้ถ่านที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ควันน้อยนะครับ ไม่ไปเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับทำอยู่ในพื้นที่แคบๆก็สามารถทำได้ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของตัวเตาเผาถ่านตัวนี้กันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติก็คือใช้ระบบการเดนน้ำนะครับ ซึ่งจะมีการเวียนน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ เลยทำให้เราเนี่ยได้น้ำส้มควันไม้ค่อนข้างจะดีนะครับถ่านที่ได้ออกมานะครับ ก็มีคุณภาพนะครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ เงาวับเลยนะครับ น้ำส้มควันไม้ที่ได้ออกมานะครับ ก็มีคุณภาพนะครับ นี่ครับ เที่ยวนี้นะครับ เตานี้ได้อยู่ประมาณ สิบ ลิตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ อ่า ลิตรหนึ่งนะครับ ก็สามารถขายได้อยู่ลิตรละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สิบ ลิตรก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ครับ หนึ่งเตานะครับ ก็มีรายได้และ หนึ่งพัน บาทจากตัวน้ำส้มควันไม้ แล้วก็จะได้ถ่านอีกนะครับ อันนี้ก็คิดไว้น่าจะได้อยู่ประมาณสักสามกระสอบนะครับ ขายอยู่กระสอบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็ได้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้เสียอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เราก็เอาเศษไม้ต่างๆนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ จากโคกหนองนานะครับ จากป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเอามาใช้นะครับ ก็ยังไงก็ ฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนรู้กับอาจารย์อดุลนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้สามอาชีพชุมชนตำบลคลองหกได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับก็ถ่ายทอดองค์ความรู้หลากหลายนะครับ ไม่ใช่แค่การเผาถ่านอย่างเดียวนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับมีการบริหารจัดการในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ด้วยทฤษฎีดิน ทฤษฎีน้ำ ทฤษฎีป่านะครับ และเอาตัวคนเนี่ยมาเป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ด้วยรูปแบบของโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสามวิชาหลักๆที่อาจารย์ดุลจะมอบให้เป็นอย่างไร ทำไมเราต้องมีวิชาการ ทำไมต้องมีวิชาชีพ และทำไมจะต้องมีวิชาชีวิตเอามาบริหารจัดการกับตัวเราเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดี อย่างไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม